พาพี่น้อง เอฟ ซี มาซองเบิงหญ้าม่วงแล้วกันนะเราคือมี โอ้ย พี่น้อง อะ นี่เด้อพี่น้องที่เพิ่นไปหาเจตู่มือวะมือขึ้นนั่นที่เพิ่นให้ สามหกเก้าหรือว่าแปดหกเก้า หญ้าอยู่นี่เด้อพี่น้อง นี่ค่ะ หญ้าอยู่นี่ค่ะ แปดหกเก้าหรือสามหกเก้านี่เป็นหญ้าอยู่นี่เด้อค่ะ
ผักที่อั่น น้องปลูกน้องกินผัก ผักอีหยัง บ้านเฮาเอิ้นผักลิ้นจี่แต่ว่า ภาษาไทยเอิ้นผักหยัง ผักกันสอย
เอาคันสิได้เฮ็ดได้สร้างอีหลีก็ขึ้นตัวเลขให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นดูย่าเอ้ย คันสิได้เฮ็ดได้สร้างอีหลีก็ขึ้นให้เพิ่นเบิ่งดูค่ะ คันบ่กะสั่นเพิ่นบ่เชื่อเด้
ม่วนมันว่า
ว่าย่าอยู่นี่
บ้านเมียเก่าข้อยก็กินอันเขากินผักตะกงอันแหมเฮาเอิ้นผักตะกงอันแหมเจ้าเอิ้นผัก
เพิ่นบ่เชื่อเด้ว่าย่าอยู่นี่
พากันหากินกับคนตัวว่าซั่น เอ้า ข้อยก็เลยบ่ลกกินเด้มัน
จ้า เอฟ ซี เห็นเห็นบ่ค่ะ มีตัวเลขบ่ค่ะ มีตัวเลขไหม
นี่บ่เจตู่มาขอน้ำยาอยู่นี่บ่มื้อนั้น
แม่นจ้ะมาขอเพิ่นอยู่นี่เพิ่นให้ เพิ่นให้ ไอ้ตัวทั้งหน้านี่เบิ่งบ่ชัด นั่นเขาเจ้าเห็นเลขมีห้าหกว่าซั่นว่า
อื
เอฟ ซี เห็นเลขห้าหกมีห้าหกว่าซั่น
ม
ปาด เอฟ ซี เพิ่นเห็นเลขห้าหกอยู่หญ้าม่วง นี่ละเจตู่เพิ่นไปหาเจตู่เพิ่นให้เตตัวทั้งหน้าเจตู่จำบ่ได้เนาะเพิ่นเขียนใส่บิลให้ เป็นเลข สามหรือเลขแปดตัวทั้งหน้าแต่ว่ารู้แต่ว่า สะตัวทั้งท้ายนี่เป็นหกเก้า
หกเก้า
จ้าทั้งหน้านี่บ่สามหกเก้าหรือว่าแปดหกเก้าเนาะ เห็นบ่ เอฟ ซี เขาเจ้าเห็นเลขห้าหก
เอาเรียกหางามอีหลีตัวละ
แม่นเลขหางามอีหลีเนาะ เอา มี เอฟ ซี เห็นเลขห้าหกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นง่ายเห็นได้
จังว่านี่แหล้วเพิ่นเห็นอีหลีที่พระอาจารย์นั่น มีห้าหกว่าซั่นว่า
อืม
แต่ว่าเลขหามันงามอีหลีเดินะ เลขหางามอีหลี ให้สองตัวบ่คือบ่ให้สามตัวเนี่ยมีสามตัวบ่ค่ะเห็นสามตัวบ่ค่ะ เพิ่นเห็นห้าหก ห้า
สมมติว่าลงท้ายเอาตัวเลขข้างคกเมื่อกี้
เจตูน เลขหางามอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ
อืม
ห้าหกว่าสั่น
เพิ่นเพิ่นพุ่มหลายนั่นเนาะ
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ
อืม
เอฟ ซี ค่ะ
อืม
ไป แค่ หาสามเจ็ดว่าสั่นแต่ว่ามือ เพิ่นเห็นหาสามเจ็ดว่าสั่น
มองยังไงล่ะบาทนี่
เข้าเจ้าเห็นห้าสามเจ็ดว่าสั่นคือเขากับข้างโคกเข้าแถบบัดเนี่ย
บอกว่าท้องใจได้ยินว่าไหนถึงว่านางนี่เรื่องมึง
<laughs>
ว่าอมซิอมซ่องนี่ละบาท
ให้เรานั่งโลด โอ้
แต่ว่าเลขหางามอีหลี
เบิ่งไม่แล้วเบิ่งไม่แล้วเป็นห้าสามเจ็ดเด้อว่าสั่น
อืม
เฮ้อเขียนไว้แน่แม่น้อยอาเทียเพิ่นออกอีหลีเฮาก็สิได้
อืม
นั่นเอาตามสายตา เอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี ผู้ลางคนเพิ่นก็มีเส้น ตามที่เพิ่นเบิ่งอยู่บ้านบางคนเพิ่นก็บ่ได้มาเบิ่งนำเฮาแต่ว่าเพิ่นเบิ่งอยู่บ้านเพิ่นก็มีเส้นเพิ่นก็เข้าตาเพิ่นปั๊บโลดเด้
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเห็น ผู้เฮาอยู่นี่ผู้เฮาบ่เห็นก็มี ห้าสามเจ็ดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องโก้พารวยเพิ่นเห็นห้าสามเจ็ดค่ะ จ้าห้าสามเจ็ดกับห้าหกค่ะ พิจารณาเด้อค่ะ เด้อแต่ว่า จ้า ขนลุก โอ้ยเพิ่นขนลุกเลยอาจารย์เอ้ย
อยู่ไสล่ะ
นี่แล้ว
เพิ่นอันผู้เพิ่นผู้เพิ่นแอบมานี่บ่
แมนผู้เพิ่นเห็นเลขนี่เพิ่นบอกว่าขนลุก
ไม่เอ้ย
ไว้กันนี่ล่ะเพิ่นไปบอกเลขเกตูกะยาอยู่นี่ล่ะ ที่เกตูเขียนติดไว้ลักเสาแหม
เออ
ห้าหกอันอันเอื้อนอันสามมัน หกสามหกเก้ากับแปดหกเก้าที่เขียนติดไว้ลักเสามีหอดห้าสาม
อืม
ยังเลข
แม่นบ่พี่น้อง ขนลุกเลยแล้วว่า
อืม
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 อืมเพิ่นเห็นห้าสามเจ็ดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย
ทางไหนเนาะเพิ่นอยู่ไสเนาะนี่
แม่น้อยเห็นเลขหาอยู่ไส สี่ดูแม่น้อย เจ้าสี่อยู่ในกล่อง อืมแม่นอีหลีแม่นความเล่าอีหลี
โอ้ตัวเลขหลายอยู่
เลขอะไร พระอาจารย์เห็นตัวใด อาจารย์เห็นตัวใด
ว่าแม่ว่าเห็นตัวไหนอ๋อ
เอา
บอกก่อนนู่น
ให้พระอาจารย์เว้าก่อน
นี่
เอา
มันว่าให้พระอาจารย์เว้าก่อน
นี่นั่น
โอ้เจตู่ขนชิงลูกเห็นตัวใด
ผู้ข้าก็เห็นเป็น
<laughs>
<laughs>
ไปเห็นเป็นที่แปดแปดแปดผมเห็นแปดห้า
แปดห้า
นั่นแหล้วผู้ข้าเห็นเป็นเลขห้านี่
ตัวอยู่ทางหน้านี่สิเป็นแปดนี่
อาจารย์เห็นแปด
แม่นบ่นี่ตัวอยู่นี่เป็นห้านี่
เออ อาจารย์เห็นแปดห้า
มือค่ะเด้อผมเดี๋ยวผมก็ยังเห็นแปดห้าคือเก่าอยู่
แห่งงามแม่นบ่
อืม
พี่น้อง
อ๋อ
อาจารย์ อาจารย์เห็นแปดห้าเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแต่ละคนเห็นบ่คือกันสายตาแต่ละคนบ่คือกัน
แม่น เว้ย
ขนลุกขนลุกเกตูขนลุกคือกันเด้อนี่ แปดหาว่าซั่นพระอาจารย์เห็นแม่น้อยเห็นหาตัวเดียวบ่
แม่น
ชี้เงยกล้องขึ้นเบิ่งตัวนี้ชี้เงยกล้องขึ้นจักหน่อยเบิ่งอยู่มุมนี่
เอานะ
นั่นน่ะตัวใดเอา
โอ้ยเลข
เออ
เลขแปดสามแล้ว เลขสามนอนน่ะ
อ่าตัวเปลี่ยนหารบัง
แปดสาม
เออโอ้โหบอกมาฮ้อนกับไปอาบน้ำด้วยเด้
<laughs> ฮึดเวียกได้บอกกับหมาแล้วทางหนึ่ง
โอ้ซีเรียสคัก
โอ้ยแปดสามแล้วเจตูเห็นน่ะ
ไอ้กำลังมา
ป๊าดชุดนี้คืองามคักเถอะนี่แม่นี่แม่เนาะ
อืม
นี่แม่นี่นี่นี่ชุดนี้งามงาม
ว่าน้ำเหลียไปเรียกปากซ้ำสิผมน่ะว่าแปดหาผมเห็นนั่น
พระอาจารย์เห็นแปดหาเด้อพี่น้องเจ
นี่แปดหาอยู่นี่นี่นี่แปดหานี่
ใส่ โอ้ยทั้งไตแต่
แปดหาตัวนี้เป็นสามอยู่นี่ตัวเทิงนี่
แม่นเจตูยังหนึ่งเติ้งนี่นี่แปดนี่สามนี่
อืมตัวตัวตัวใต้นี่ก็แปดหาตัวตัวตัวใต้นี่มึงคักเด้อยินมึงอยู่ไกล
นี่แปดนี่สาม อืมป้าดมีแต่ตัวเลขเฮ็ดกากสากอยู่
แม่นอยู่ว่าอันต้นม่วงบ่เป็นเป็นตัวเลขก็คือมีแต่ตัวเลขวาดนี่
<laughs> ยาเรากำลังสิให้โชคเด้อนี่ล่ะยาเราอยู่นี่ล่ะพระอาจารย์ เอาอีหลีเด้อนี่ยาเราอยู่นี่
เออ เออแต่ว่าพอท้องใสก็เมียต้นเกาะต้นเหลี่ยมต้นนั้นถือสามหมวดพุ่นนี้เราเอาเนาะ
เออแม่นนั่นต้นเหลี่ยมใหญ่นั่นเราเอาถือตาม
เออ นี่อยู่ไสก็สินำเอาแตะเลขแล้วก็สิว่าล่ะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยก็อยากเฮ็ดอยากสร้างนี่ล่ะ
อยากให้ทางวัดแล้วนี่ล่ะติ
อืม
ได้ซื้อกระเบื้องเบิ่งกันน่ะยาเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นเห็นเปิดหูเปิดตาเพิ่น
ตัวใดก็ เอฟ ซี เฮาเห็น
เอฟ ซี เฮาเห็นห้าหกกับไอ้ห้าสามเจ็ดเบิ่งใหม่แล้วห้าสามเจ็ด
มื้อนี้ มื้อนี้ไอ้แสงมามาเนาะมื้อใด YouTube มาหลายๆไอ้แสงมามา
เออ
โอ้คนนั่งกลับมามับเลย
เว้ยเบิ่งคักๆคือเลขหางามแต่นี่แม่ตัวนี้ก็ได้
เลขหางามแม่วะ
มันเพิ่นจั่งใด
ปาดเลขหาแม่อาจารย์
อืม
พิจารณาแล้ว
รูปนี้มีความหมาย
ฮะ
<laughs> รูปนี้
รูปนี้ <laughs>
<laughs> รูปนี้มีความหมาย
จักหน้อยกับแป้งขาวโอกโลก <laughs>
<laughs>
รูปนี้จักหน้อยกับแป้งขาวโอกโลกกันตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นมาแปดหากับสามหาเพิ่นสิได้ท่าแป้ง
อืม แม่น
เอาเปิดตาญาเปิดตาเปิดให้พระอาจารย์ได้เฮ็ดได้สร้างเด้อยาเด้
โอ้ โอ้เบิ่งเบิ่งอยู่ไกลบ่เห็นคือเบิ่งอยู่ไกลเดิ
อ เปิดญาเปิดเปิดพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดตาพระอาจารย์ให้เพิ่นเห็น
อื้อ ป๊าดกล้องคือชัดอะเห็นฮอดตัวมด
<laughs> เอาเปิดให้ได้เฮ็ดได้สร้างให้ได้ซื้อกระเบื้องให้ได้บวงสรวงดูญาให้ได้บวงสรวงดู
อืม
เปิดให้พระอาจารย์นั่นล่ะเห็นให้หมู่ตัวใดอาจารย์
ตัวนี้เลขสามมางามเลย
นั่น
นั่น
อันนี้แปดอันนี้ห้า
สามแปดห้ายาย
อ่า
อืม
สามแปดห้า
เอาเอาตัวพระอาจารย์เห็นเลยเด้อกับเอฟ
อืม
ซี เห็นซ้ำนั่นล่ะ
อืม
แม่น
เอาพระอาจารย์เห็นเพราะว่าพระอาจารย์เราเห็นย่ำใดงวดนั้นเราก็เข่าสามตัวเนาะอยู่
อืม
แม่น
ตะเคียนน่ะเอาพระอาจารย์เห็น
สามแปดห้าติ
นี่ไงแสงมึงเขากันนี่ เออนี่เลขสามนี่ยุ่งใต้นี่ยุ่งใต้ ยุ่งใต้ นี่นี่เลขแปดนี่เลขห้าชอบมึงคักรถชอบมึงคักดูเจ้าเอา
นั่นล่ะอาจารย์เห็นนั่น แม่นแล้ว
แล้วบอกนี่เขาเลขต้นม่วงหวาน
อืม
อ๋อนี่ละยาแล้วอยู่นี่ยังวะ
อืม อืม